สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูหมิวในวิชาภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมของครั้งที่แล้วกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเราเรียนเรื่องอะไรกันไปจำได้ไหมคะ เราเรียนเรื่องไตรยางศ์นะคะ ไตรยางศ์คืออะไรเอ่ย ไตรยางศ์ก็คือการแบ่งอักษรทั้ง 44 ตัวในภาษาไทยนะคะ ออกเป็น 3 หมู่นั่นเองนะคะ ออกเป็น 3 หมู่ได้แก่ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องใหม่กัน เรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ วรรณยุกต์และการผันอักษรกลาง ก่อนอื่นเรามารู้จักวรรณยุกต์กันก่อนนะคะ วรรณยุกต์ก็คือเครื่องหมายแสดงระดับเสียงสูงต่ำในภาษา มีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียง 4 รูป 5 เสียงนะคะ รูปคืออะไรเอ่ย รูปก็คือสิ่งที่ปรากฏให้เราเห็นได้นะคะ สิ่งที่เรามองเห็นได้ ส่วนเสียงเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้นะคะ แต่เราสามารถเปล่งออกมาได้นั่นเอง เรามาดูนะคะ เสียงวรรณยุกต์เราอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว นั่นก็จะมีเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ มีทั้งหมด 5 เสียงนั่นเอง แต่มาดูรูปกันบ้างนะคะ รูปวรรณยุกต์ เสียงสามัญเนี่ยจะไม่มีรูปนะคะ ไม่มีรูปปรากฏให้เห็น เสียงเอกจะมีไม้เอกนะคะ เสียงโทรูปของเสียงโทก็คือไม้โทนะคะ ส่วนเสียงตรีรูปของไม้ตรีก็คือ ไม้ตรี เสียงจัตวารูปของจัตวาก็คือ ไม้จัตวานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูการผันอักษรกลางกันค่ะ อย่างที่ครูหมิวบอกไปนะคะ ไตรยางศ์เราแบ่งออกเป็น 3 หมู่ ก็คืออักษรสูง กลาง และต่ำนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การผันอักษรกลางกันก่อน เพราะว่าเป็นอักษรที่ผันง่ายที่สุดนั่นเองค่ะ อักษรกลางเนี่ยสามารถผันได้ครบทั้ง 5 เสียง นั่นก็คือ เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ ได้ครบทั้ง 5 เสียงเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปมือนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยชูมือขึ้นมาค่ะ ชูมือขึ้นมานะคะ ข้างหนึ่ง ให้นักเรียนแทนนิ้วโป้งเป็นเสียงสามัญ เสียงสามัญไม่มีรูปปรากฏให้เห็นใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้เราแทนเป็นเสียงเอก นิ้วกลางค่ะ เราแทนเป็นเสียงโท นิ้วนางค่ะ นิ้วนางเราแทนเป็นเสียงตรี และสุดท้ายค่ะ คือเสียงจัตวานะคะ สามัญ เอก โท ตรี และจัตวา อย่างที่ครูหมิวบอกไปว่าอักษรกลางสามารถผันได้ครบทั้ง 5 เสียงนะคะ สามารถผันได้ครบทั้ง 5 เสียงเลย ถ้าครูหมิวให้คำว่า กามา กอากา กาเป็นเสียงสามัญนะคะ กาเป็นเสียงสามัญ แล้วเสียงเอกเราจะเปล่งเสียงว่า กา เสียงโท กา เสียงตรี กา เสียงจัตวาค่ะ กา ผันพร้อมครูหมิวนะคะ กา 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 เก่งมากค่ะ คำต่อมาค่ะ คำว่า บี บอ อี บี บอใบไม้ก็อยู่ในอักษรกลางเช่นกันนะคะ ค่ะ สามัญเราเปล่งเสียงว่า บี เอกค่ะ บี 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 ผันพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บี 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 ต่อมาคือคำว่า จอ จอ อ จอ เป็นเสียงสามัญนะคะ ผันต่อไปเลยค่ะ จอ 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 นะคะ จอ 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 ต่อมาคือคำว่า เปีย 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 ต่อมาค่ะ ดิน ดิน ดิ้น ดิ้น ดิน ดิน ดิ่น ดิ้น ดิ้น ดิน ค่ะ และนั่นก็เป็นการยกตัวอย่างคำ แล้วก็นำมาผันให้นักเรียนดูนะคะว่าสามารถผันได้ทั้งหมด 5 เสียงนะคะ อักษรกลางสามารถผันได้ทั้งหมด 5 เสียง เดี๋ยวต่อไปค่ะ เราจะไปดูคำกัน ดูคำที่ครูหมิวยกตัวอย่างมาให้นะคะ แล้วก็มาลองฝึกผันอักษรกลางกันค่ะ เรามาเริ่มที่คำแรกกันก่อนนะคะ ครูหมิวให้คำว่า กิน คำว่ากินนะคะ สามัญเราผันเป็น กิน เสียงเอกค่ะ กิน เสียงโท กิน เสียงตรี กิน และเสียงจัตวา กิน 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 เก่งมากค่ะ ต่อมาค่ะ คือคำว่า จิ๋ว จอ อิ วอ จิว ไม้จัตวา จิ๋ว ถ้าเราลองผันเสียงสามัญล่ะ คำว่าจิ๋วคืออะไรคะ เริ่มจากจิวนะคะ เริ่มจากจิว ต่อไปค่ะ เติมไม้เอกลงไปจะเป็นจิ๋ว เติมไม้โทลงไปจะเป็นจิ้ว และถ้าเราลองเติมไม้ตรีลงไปจะเป็นจิ้ว และไม้จัตวาค่ะ จิ๋ว ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อมาคือคำว่าดิ้นนะคะ คือคำว่าดิ้น เสียงสามัญก็คือ ดิน เสียงเอกค่ะ ดิน เสียงโท ดิ้น เสียงตรี ดิ้น และเสียงจัตวา ดิน ดิน ดิ่น ดิ้น ดิ้น ดิน ต่อมาเราผันอย่างรวดเร็วเลยนะคะคำว่าต่ายค่ะ ตออายอตาย ไม้เอก ต่ายนะคะ เสียงสามัญก็คือ ตาย ต่อไปค่ะ ตาย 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 ใต้ ตาย ตาย ต่อมาคือคำว่าบ้าน บาน บาน บ้าน บ้าน บาน ต่อมาค่ะ คำว่าปุ่ม เริ่มจากเสียงสามัญเป็น ปุ่ม ปุ่ม ปุ้ม ปุ้ม ปุ๋ม และคำสุดท้ายคือคำว่า อ่าว เริ่มจากเสียงสามัญไปเสียงจัตวาเป็น อาว อ่าว อ้าว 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 เก่งมากค่ะทุกคน และในวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนจบกันไปแล้วในเรื่องของวรรณยุกต์และการผันอักษรกลางนะคะ วรรณยุกต์มีทั้งหมด 4 รูป 5 เสียง 4 รูป 5 เสียงนะคะ มีเสียงสามัญ เอก โท ตรี และจัตวานะคะ สามัญจะไม่มีรูปปรากฏให้เห็น ส่วนที่เหลือนะคะก็จะปรากฏเป็นรูปให้เห็นนะคะ เป็นไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวาค่ะ และการผันอักษรกลางนะคะ ผันได้ทั้งหมด 5 เสียง ได้แก่เสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของวรรณยุกต์และการผันอักษรกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูงานที่ครูหมิวจะให้ทำในวันนี้เลยค่ะ งานที่ครูหมิวจะให้นักเรียนทำในวันนี้ก็คือ ใบงานการผันวรรณยุกต์นะคะ ใบงานการผันวรรณยุกต์ให้นักเรียนผันเสียงวรรณยุกต์คำอักษรกลางตามที่กำหนดนะคะ อย่างตัวอย่างครูหมิวให้คำว่ากินมา เสียงสามัญของคำว่ากินก็เขียนได้แบบนี้นะคะกออินอกิน เสียงเอกเติมไม้เอกลงไปเป็นกิ่นนะคะ เสียงโทก็เติมไม้โทลงไปเป็นกิ้น เสียงตรีเติมไม้ตรีลงไปเป็นกิ้นและเสียงจัตวาเติมไม้ตรีลงไปเป็นกิน คำอื่นๆก็เช่นเดียวกันนะคะ เติมนะคะ เติมวรรณยุกต์ให้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมนะคะ อักษรกลางสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งหมด 5 เสียงนะคะ ทุกช่องจะต้องเติมลงไปให้เต็ม ส่วนในวันนี้นะคะ ครูหมิวก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ